สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน ประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เนี่ยอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็นไวส์เวอร์ซ่าเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลคนโสดกันก่อนเลยว่าในเดือนมกราคนโสดชาวราศีตุลคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดชาวราศีตุลไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Swords จะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกมากกว่า1คนขึ้นไปค่ะในช่วงเดือนมกราแต่ว่าด้วยความเลือกเยอะของคุณเนี่ย คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ถูกใจใครเลย Page of Pentacles มีคนเข้ามาค่ะ แต่ความสัมพันธ์กับคนที่จะพัฒนาได้เนี่ยยังหาไม่เจอ เพราะด้วยความสเปคสูงของชาวราศีตุล คนโสดชาวราศีตุลเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบความ perfect เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเลือกเยอะไปหน่อย อยู่กับโลกจินตนาการของตัวเองไปหน่อย เพราะว่าไพ่8ถ้วยพอมันขึ้นมาคู่กับไพ่ Page of Pentacles เนี่ย ต่อให้คุณจะอายุเยอะมากแค่ไหนก็ตาม คุณจะมีสเปคเป็นของตัวเอง มีสเปคที่ค่อนข้างสูง หรือว่าอยู่กับการที่ว่าอยู่ในโลกแห่งจินตนาการที่มันสวยหรูแบบทุ่งลาเวนเดอร์นั่นเอง หรือบางคนเนี่ยอาจจะเรียกง่ายๆว่าอยู่กับการคลั่งไคล้ศิลปินดาราอะไรบางอย่างที่ มีศิลปินดาราเหล่านั้นเนี่ยเป็นต้นแบบ ในสเปคของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาในช่วงเดือนมกราเนี่ยมีเข้ามาให้เลือกมากกว่า1คน แต่ด้วยความเลือกเยอะของคุณอาจจะยังไม่มีใครเข้าตาคุณและด้วยความที่บางคนโสดมานาน อาจจะอยู่กับการหวาดกลัวการเปลี่ยนแปลง หรือว่าถ้ามีคนเข้ามาเนี่ย คุณก็จะกลัวว่าเขาคนนั้นจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนไป ก็ทำให้คุณเนี่ยเลือกที่จะไม่คุยกับพวกเขาเหล่านั้นนั่นเองค่ะ และไพ่ The Tower การเข้ามาของพวกเขาเหล่านั้นก็เลยเป็นการเข้ามาในรูปแบบที่ว่าเข้ามาแค่ระยะเดียวแค่แป๊บเดียวแล้วก็หายออกไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเลือกเยอะของชาวราศีตุลก็เป็นปัญหาทำให้คนที่เข้ามาหายออกไปหมดนั่นเองค่ะในช่วงเดือนมกราคม คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ในอดีตที่ผ่านมาขึ้นมาเป็นไพ่สี่เหรียญ คุณเจอความสัมพันธ์ที่คุณต้องพยายามไขว่คว้ามันน่ะ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์นี้มันอยู่แค่ต่อหน้า เขาทำเหมือนกับว่าเขาสามารถ เขาทำเหมือนกับว่า อยู่ในตำแหน่งที่คุณสามารถเอื้อมถึง แต่พอเวลาที่คุณชาวราศีตุลพยายามที่จะวิ่งเข้าหา เขากลับทำเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้ คุณอยู่ในความสัมพันธ์รูปแบบนั้นนะคะ คุณชาวราศีตุลเองเนี่ยอาจจะตัดสินใจเทใครบางคนออกไป เพื่อที่จะมาเลือกคนคนนี้ แต่มันดันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ยากมากๆ ไขว่คว้าเท่าไหร่ก็ไขว่คว้าไม่ทัน เพราะว่าไพ่9เหรียญ 9เหรียญขึ้นมาเนี่ย เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้เลย ชาวธาตุลมค่ะที่คุณเจอเนี่ย ดูจะเป็นชาวธาตุลมซะเป็นส่วนใหญ่ เขาเป็นคนที่คารมดี ปากหวานคารมดี แต่คุณ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่สังคมกว้างมาก ซึ่งแตกต่างจากคุณที่ค่อนข้างที่จะ จริงๆคุณก็เป็นคนสังคมกว้างนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้กว้างเท่าเขา หรือว่าไม่ได้ชอบการสังสรรค์ปาร์ตี้เท่ากับเขา การวิ่งไล่ตามเขามันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยสำหรับชาวราศีตุลในช่วงอดีตที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะให้ความสัมพันธ์คุณเนี่ย หรือว่าให้ความสำคัญเนี่ยอยู่ในรูปแบบของการที่ว่า เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเป็นคนรักกันแบบ2ต่อ2 และก็ดูเหมือนกับว่า Page of Swords คุณจะอยู่ในตำแหน่งของการเป็นตัวเลือกของเขาด้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่าไพ่ The High Priestess เนี่ยจริงๆแล้วในใจลึกๆของคุณเนี่ยมันจะต้องมีเซนส์บ่งบอกแล้วว่าเขาอะมีการคุยกับคนอื่นอยู่ แต่ก็มาคุยกับคุณด้วยในเวลาเดียวกัน ซึ่งพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีตุลนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีตุลเนี่ย คุณใช้ความพยายามมากเลย ในการที่จะเอาชนะเขา เอาชนะในที่นี้ก็คือการเอาชนะใจ คุณพยายามมากเลยที่จะลงมือ และก็กระทำให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยคือคนที่ดีพร้อมที่จะอยู่ข้างเขานะ แต่ก็เจอ คำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนเขาไม่อินกับเรา และการกระทำของเขามันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน toxic สำหรับชาวราศีตุล ตัวคุณเองเนี่ยเคยลองแล้ว ลองที่จะไปสนใจอย่างอื่นมากกว่าเขา นั่นก็คือเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าไปโฟกัสเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกครั้งที่คุณกำลังจะรู้สึกว่า เอ้ย กำลังสบายตัวกับการทำใจได้และที่ไม่สนใจเขา เขาก็จะกลับมาหรืออยู่ดีๆก็พุ่งเข้าหาคุณ เหมือนคุณจะมีประเด็นกับชาวธาตุลมแล้วก็ชาวราศีสิงห์เป็นหลักนะคะ ณ เวลาเนี้ยก็ดูเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะห่างจากเขา พยายามที่จะเฟดตัวออกห่างจากเขา แต่เขาก็กลับมาอยู่ดี ทำเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้ไม่เคยขัดแย้งกัน ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เราไม่เคยทะเลาะกัน คราวนี้เรามาดู ความรู้สึกนึกคิดของเขาและคุณกันค่ะว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน ขอดูชาวราศีตุลก่อนนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา ตัวคุณเองเนี่ย The Moon ขึ้นมา คุณไม่มั่นใจในตัวเขาเลย คุณกลัวมากๆเลยค่ะว่าเขาเนี่ย จะไปสนใจคนอื่นที่น่าสนใจมากกว่า เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง popular มีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะค่ะ มีคนเข้าหาเขาเยอะมาก แล้วก็ตัวเขาเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะแสดงออกให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่สนใจคนอื่นต่อให้เขามีคนเข้าหา ซึ่งตัวคุณเองอะจริงๆก็มีคนเข้าหาแต่คุณเลือกที่จะไม่สนใจเช่นกัน ความรู้สึกของคุณในตอนนี้คุณสนใจเขามาก ประเด็นก็คือมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจ คุยด้วยแล้วสบายใจ ทั้งๆที่รู้นะว่าเขาเจ้าชู้มากๆเลย คุณไม่สามารถเบรกเขาได้เลย แต่หยุดที่จะสนใจเขาไม่ได้เลยเหมือนกัน ความรู้สึกของชาวราศีตุลในตอนนี้อยากจะถอดใจ เพราะในตอนแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากเอาชนะเขา แล้วก็สามารถเอาชนะใจเขาได้ แต่ในตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะเขาเป็นคนที่ดื้อมาก แล้วก็มีความคิดเป็น center ของตัวเอง เขาไม่ฟังคุณเลยนั่นเองค่ะ ความรู้สึกของคุณในตอนนี้มันเลยตีกันมั่วไปหมดเลยค่ะ ไพ่ห้าไม้เท้า คุณไม่รู้ว่าคุณจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ยังไงมากกว่า แล้วคุณเองก็เบื่อกับการที่ต้องมานั่งทะเลาะกับเขาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของนิสัยของเขา ที่รู้สึกเหมือนกับว่า friendly กับทุกคน แต่มันเป็นการ friendly ในรูปแบบหยอดและก็เช็คเรตติ้งนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเขานะคะ ความรู้สึกที่มีต่อชาวราศีตุล ความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีตุลเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่8ดาบ แสดงว่าเขาเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับเขาค่ะ ถ้าขึ้นมาเป็นไพ่8ดาบอะ มันคือความรู้สึกที่เขาคุ้นเคยกับการมีคุณ แต่เขาบอกไม่ได้ เขาตอบตัวเองไม่ได้ว่าเขารักคุณหรือเปล่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีตุลเนี่ย มันคือการที่เขารู้สึกว่าเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต ไพ่8ดาบ ไพ่9ถ้วยขึ้นมา เขารู้สึกว่าเขาชอบที่คุณมาชอบเขา เขารู้สึกดีที่คุณมารักเขา แต่ถ้าจะให้เขามอบความสุขหรือว่าชีวิตของเขาทั้งหมดให้กับคุณเนี่ย ถ้าถามว่าเขาทำให้ได้ไหม เขาให้ได้แค่นิดเดียวเท่านั้น เขาไม่สามารถเสียอิสรภาพหรือว่าความเป็นอิสระของเขาให้กับคุณได้ ตัวเขาในตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance เขาไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์หรือว่าไม่ต้องการให้ชีวิตของเขาอะมันยุ่งเหยิงหรือมีการเปลี่ยนแปลง เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้มันดีอยู่แล้ว เพราะมีคนมากมายรายล้อมที่จะมอบความรักให้กับเขา ซึ่งเขาไม่ได้ต้องการความรักแค่จากคุณเพียงคนเดียว เขาต้องการความรักจากใครหลายๆคนในเวลาเดียวกัน แล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขาแฮปปี้ที่มันเป็นแบบนี้ เขาเลยไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไร และการที่มีคุณอยู่ในชีวิต เขาพึงพอใจ เขาไม่ได้อยากให้คุณหายไปจากชีวิตค่ะ แต่ถ้าถามว่าเขาต้องการที่จะดูแลไหม เขาเป็นคนที่สบายๆอะสบายจนเกินกว่าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยแบบง่ายๆไพ่สี่ดาบตราบใดก็ตามที่เขาได้รับโอกาสจากคนอื่นแบบง่ายๆหรือว่าได้รับความสำคัญและการใส่ใจจากคนอื่นง่ายๆเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาต้องการคุณสักเท่าไหร่นักหรือว่าเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาจะต้อง take care หรือดูแลคุณสักเท่าไหร่นักความรู้สึกของเขาในตอนนี้เนี่ย King of Wands คุณจะอยู่ในชีวิตเขาก็ได้หรือไม่อยู่ก็ได้เขาไม่รั้งแต่ถ้าทางที่ดีเขาก็อยากให้คุณอยู่ค่ะแต่เขาก็ไม่ได้ดูแลคุณอย่างดีในสถานะคนรักอยู่ดี ทีนี้พอมาดูบทสรุปในช่วงเดือนมกราคมให้กับชาวราศีตุล บทสรุป ของชาวราศีตุลในเดือนมกราคมนะคะความรักของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองไม้เท้านั่นหมายถึงอยู่กับเวลาของการต้องเลือกคุณต้องเลือกสักหนึ่งทางแล้วว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ซึ่ง คนที่เขาห่วงคุณจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนหรือญาติพี่น้องของคุณเนี่ยค่ะเขากำลังรอดูว่าคุณจะตัดสินใจยังไงคนที่รู้เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณเขากำลังรอดูอยู่ว่าคุณจะเดินหน้าในทิศทางไหนซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณเลือกที่จะเดินออกมามันก็มีคนใหม่ที่พร้อมจะมุ่งหน้าเข้ามาจีบคุณทันทีจริงๆมันมีคนที่แอบชอบคุณแล้วก็รอสแตนบายอยู่แล้วแหละแต่เพียงแค่ว่า คุณเองอาจจะไม่ได้ถูกใจเขาแล้วก็ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ตามคุณหลีกเลี่ยงปัญหาของการทะเลาะกันการใช้คำพูดรุนแรงจากเขาคนนั้นไม่ได้เลยเพราะเขาเป็นคนโมโหร้ายใจร้อนค่ะถ้าคุณเลือกที่จะพูดหรือว่าเลือกที่จะอธิบายอะไรบางอย่างที่เป็นความรู้สึกภายในใจ ให้เขารู้สึก แบบเดียวกับคุณเนี่ยคุณอาจจะคิดผิดเพราะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่า เขาไม่ชอบให้ใครมาบังคับเขาไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบในช่วงเดือนมกรามีเกณฑ์การทะเลาะกันค่อนข้างหนักค่ะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะทำให้คุณเนี่ย การทะเลาะกันครั้งนี้มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าอยากลองเปิดใจให้กับคนใหม่มันเป็นทั้งข้อดีและก็ข้อเสียในเวลาเดียวกัน คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวราศีตุลกันค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะไพ่กำลังจะบอกว่าจริงๆคุณกับเขามีเคมีอะไรบางอย่างที่มันตรงกันค่ะแต่ว่าบางทีในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะกำลังต้องการที่ปรึกษาหรือว่าคุณอาจจะต้องมีที่ปรึกษาที่ดีในการให้คำแนะนำกับคุณแล้วล่ะค่ะเพราะว่าด้วยความที่คุณกับเขามีเคมีที่ตรงกันมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจเลือกได้อย่างยากลำบากบางทีคุณอาจจะมองไม่เห็นจุดบอดของความสัมพันธ์นี้หรือว่ามองไม่เห็นข้อเสียของความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะต้องขอความร่วมมือจากคนอื่นที่เขามองเข้ามาเห็นความสัมพันธ์นี้ค่ะว่ามันมีปัญหายังไงและควร และควรรับฟังเขาเหล่านั้นค่ะ มันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยสามารถเดินหน้าไปได้ในทิศทางที่ดี เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเหมือนเด็กน้อยที่กำลังเล่นเกมกันไปเล่นเกมกันมาค่ะ มันมีความรักให้กันก็จริง แต่มันไม่จีรังยั่งยืน เพราะด้วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังทำตัวเป็นเด็กอยู่ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับ การอ่านความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนมกราคม 2565 นะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อทักทายกันเข้ามาสอบถามค่าครูในการดูดวงได้นะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปใหม่ๆได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ